เปิดคลิปแรกของปี วันนี้เราจะพาทุกคนไป Camping สระบุรีค่ะ
แต่การ Camping รอบนี้ไม่เหมือนรอบก่อนๆเพราะรอบนี้เราจะมากางเต็นท์พร้อมกับแช่อ่างจากุชชี่แบบ luxury ไปพร้อมๆกัน จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับลาน Sky 360 Camp ลานกางเต็นท์สระบุรีมวกเหล็กเป็นลานกางเต็นท์ที่ตั้งอยู่บนเนินเขา มีวิวรอบข้างเป็นธรรมชาติและภูเขาทำให้เรามองเห็นวิวได้แบบ 360 องศา มีพื้นที่มากกว่า 11 ไร่
ไม่ว่าเราจะเลือกกางโซนไหน เราก็จะได้เห็นวิวที่สวยแตกต่างกันไป
เขาแบ่งสัดส่วนของแต่ละโซนไว้ได้ดีเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องระยะห่างหรือการมองวิว
เรามาดูในส่วนของตัวลานกันดีกว่าค่ะ ไม่ชอบที่นี่ตรงที่เขามีมุมถ่ายรูปเยอะมาก
สายคอนเทนต์สายถ่ายรูปอย่างเรา love เลยนะคะ ไม่ว่าจะเดินไปมุมไหนก็สามารถถ่ายรูปได้หมดเลยภายในร้านเขายังมีคาเฟ่ด้วยนะคะ
และ
สามารถมาสั่งเครื่องดื่มทานได้ที่นี่เลย และยังมีน้ำแข็งฟรีตลอด 24 ชั่วโมงด้วยค่ะ และเขายังมีกิจกรรมปั่นจักรยานเดินป่าด้วยนะคะ สามารถมาติดต่อที่หน้าเคาน์เตอร์ได้เลย ช่วงวันที่เรามาจะเป็นวันธรรมดานะคะ คนน้อยมีความ p r i v a t มาก และด้วยที่นี่นะคะ ตั้งอยู่บนเนินเขาสูงทำให้มีลมผ่านตลอดทั้งวัน จะมากางเต็นท์ช่วงหน้าร้อนก็ไม่ใช่ปัญหาเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของโซนอื่นกันบ้างดีกว่านะคะ แต่ส่วนตัวเราว่าไม่จำเป็นต้องแย่งโซนกันเลยค่ะ เพราะโซนที่ Sky 360 camp ดีทุกโซนเลยค่ะ จากที่เราเดินดูแล้ว และที่นี่เขาจะมีเซตเต็นท์ที่จัดไว้ให้สำหรับคนที่ไม่ได้นำเต็นท์มาเอง อยากจะมาเช่าของทางร้าน มีอุปกรณ์ให้เช่าครบเลยค่ะ ราคาดีด้วยใครมากางแค่คืนเดียวหรือยังไม่อยากขนของ ยังไม่อยากลงทุนซื้อเต็นท์ก็แนะนำให้มาเช่าที่นี่ได้เลยนะคะ อุปกรณ์เขาครบเลยหรือใครกลัวจะร้อนเขาก็มีแอร์ให้เช่าด้วยนะคะ แค่วันละ 400 บาทเอง ลองสอบถามเพิ่มเติมทางเพจก่อนได้ หลักๆโซนของที่นี่จะมีทั้งหมด 5 โซนด้วยกัน ใครไม่อยากเดินไกลจากจุดล้างจานและห้องน้ำไม่แนะนำเป็นโซนนี้เลย
พอเดินจากโซนนี้มานิดเดียวก็จะเป็นโซนของห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำเขาแบ่งชายหญิงไว้ได้ดีเลย แถมยังแบ่งห้องอาบน้ำและห้องส้วมไว้ด้วย
และที่นี่ยังมีโซนล้างจานที่วิวโคตรอลังการเลยค่ะทุกคน
มีน้ำยาและฟองน้ำเตรียมไว้ให้ด้วยค่ะพามาทัวร์ในโซนของห้องน้ำกันบ้างนะคะวิวห้องน้ำก็คือดีไม่ต่างจากโซนล้างจานเลยค่ะทุกคน
ห้องน้ำเขากว้างมากเลยนะคะ คือแบ่งโซนชายหญิง แล้วก็โซนห้องน้ำโซนอาบน้ำได้ดีมาก อันนี้คือวิวห้องน้ำค่ะทุกคน อันนี้เป็นอ่างล้างมือนะคะ วิวต้องดีขนาดนี้ไหม อันนี้จะเป็นโซนห้องอาบน้ำนะคะ ห้องอาบน้ำหญิงนะทุกคน คือห้องน้ำกว้างมาก ดูดิ มีน้ำอุ่นด้วยนะคะ คือมีเก้าอี้ให้วางของแบบนี้ด้วยทุกคน ห้องน้ำแบบเวอร์มาก แล้วทุกคนดูวิว อันนี้คือวิวห้องน้ำนะคะ คือจึ้งเกินปะ มีโซฟาเก้าอี้นะคะ แล้วก็มีปลั๊กไฟกับไดร์เป่าผมทุกคน คือแบบครบจบที่นี่ที่เดียวเลยนะคะ ใครมานี่คือแบบไม่ต้องพกอะไรมาเลยนะ มาแค่ตัวพอค่ะ โซนนี้จะเป็นโซนทางเข้านะคะ คือลานเขากว้างใหญ่มากทุกคน แล้วก็ตรงนู้นจะเป็นโซนเช็คอินค่ะ แล้วก็คาเฟ่อยู่ตรงนั้นเลยนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูโซนของเรากันดีกว่านะคะ เราจะเอามาเป็นโซน private zone โซนนี้จะมีแค่2หลังเท่านั้นค่ะอ๋อไม่ลืมบอกรอบนี้ไม่ไม่ได้เอาเต็นท์มาเองนะคะ ไม่จะมาจองเซตเต็นท์ที่นี่เลยคือมีความ
โซนนี้
private สมชื่อโซนเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเต็นท์ของเรากันดีกว่าค่ะ เซตที่ไม่เลือกมาราคาจะอยู่ที่พันนิดๆนะคะ มีเต็นท์ให้หลังใหญ่ แถมยังมีเก้าอี้และโต๊ะด้วย เขาจะกางเต็นท์และ tarp และวางเก้าอี้จัดโต๊ะไว้ให้เราเรียบร้อยเลยค่ะ เราไม่ต้องทำอะไรเลยเขามีขนาดกว้างและสูงมากค่ะ
เต็นท์
ภายในเต็นท์ก็มีเครื่องนอนมาให้ หรือเราจะนำมาเองก็ได้มีพัดลมตัวเล็กและปลั๊กไฟไว้ให้นะคะ
เขาจะ
อันนี้จะเป็นโซนห้องโถงนะคะ กับห้องน้ำนะคะ ที่เขาจัดโซนไว้ private ส่วนตัวเลย ใครมาเลือกโซนนี้ก็คือจะได้ห้องน้ำแบบนี้เลยค่ะ คือเปิดมาเป็นห้องโถงแต่งตัวแบบนี้เลยนะคะ เกินไปปะนี่จะเป็นห้องน้ำนะคะ จะได้แบบเป็น private แบบนี้เลยทุกคน ทาดา อันนี้ก็จะเป็นอ่างล้างมือกับชักโครกนะคะ ห้องน้ำคือใหญ่นะ แล้วก็โซนอาบน้ำค่ะทุกคนคือจึ้งไปปะกางเต็นท์อะไรมันจะแบบสะดวกสบายขนาดนี้ ต้องที่นี่เท่านั้นนะ แล้วห้องน้ำใหญ่มากทุกคน
พอตกดึกบรรยากาศที่นี่ดีไม่แพ้ช่วงกลางวันเลยค่ะทุกเต็นท์ที่มากางเขาก็ต่างพากันเปิดไฟ
ค่ะ
บวกกับทางร้านเปิดไฟทั้งลานเลยค่ะทำให้บรรยากาศตอนกลางคืน สวยไม่แพ้ช่วงกลางวันเลยในวันที่มายมาเป็นวันธรรมดานะคะทำให้ช่วงกลางคืนเงียบสงบมาก
และ รู้สึก
มีความ private มากๆเลยค่ะ แต่ก็ไม่ได้น่ากลัวนะคะ เพราะทางร้านเขาเปิดไฟตลอดทั้งคืนเลย
Morning ค่ะทุกคน อันนี้คือวิวหน้าเต็นท์ของเรานะคะ อลังการมาก บวกกับเสียงนกร้อง เสียงแมลงนะคะ คือแบบอยากตื่นมาแล้วเห็นวิวแบบนี้ทุกเช้ามันคงฟินนะคะ
ไม่ชอบเวลามานอนกลางธรรมชาติแบบนี้และตื่นมาได้ยินเสียงนกร้องเสียงแมลง มันทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายค่ะ หมดไปแล้วนะคะสำหรับวันหยุด1วันได้เวลากลับไปทำงานหาเงินต่อค่ะใครมีเวลาหยุดน้อยอยากมากางเต็นท์ใกล้กรุงเทพขับรถแค่2ชั่วโมงนิดๆมานอนท่ามกลางธรรมชาติสะดวกสบายห้องน้ำสะอาดแถมบรรยากาศดีและตอนเช้าที่นี่มีไข่กระทะขายด้วยนะคะก็มีเซตอาหารเช้าอย่างอื่นขายด้วยใครอยากกางเต็นท์ใกล้กรุงเทพไปขอแนะนำที่นี่ค่ะไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือก
และ
sky360 camp และก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ
แคมป์